ครับผมบนภูทอกนะครับผมเราก็เดินชมบรรยากาศนะครับ รอบๆบนภูทอกเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนกับว่า เป็นจุดชมวิวทั้งหมดนะครับผมบนภูทอกนี่ก็จะมีเอ่อ ที โอ ที นะครับผม มีเสา ที โอ ที นะครับเราก็จะมา ชมบรรยากาศรอบๆเสา ที โอ ที ครับเป็นเสา ที โอ ที ที่โรแมนติกมากครับ
มีสามจีไหมวะ
เออตรงนี้มี สามจี ไหมวะ
ดูกัน
เขาประมูลกันเสร็จยัง
ไม่มี
นี่นะครับผมเราก็เดินมานะครับ
ไม่มีสัญญาณ คือคือมุกกะ
ผมเชื่อว่าเนี่ย ถ้าเราตกลงไปเนี่ยเราต้องตายแน่ๆเลย
พี่อ่ะ
นี่นะครับผมดูบรรยากาศที่เราผ่านกันมานะครับผมเสียดายนะครับที่เพื่อนบางคนยังไม่ตื่น นะครับผม นี่ผมก็จะพาเดินดูทั้งหมด ว้าว เหมือนมีภูเขาหลายลูกนะครับผม
ไม่โฟกัสสีแดง
คุณเอกสิทธิ์ รู้สึกยังไงบ้างครับ สำหรับภูทอกวันนี้ เงียบนะครับผมสงสัยไม่ช็อต ครับผม